ใครจะไปคิดว่าผู้ชายที่อิสระที่สุดในโลกอย่างโอลิบากลับเป็นคนแสดงความรักอย่างสะอิดสะเอียนที่มีประสบการณ์สูงแม้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันประลองกับไคบันแต่ตอนนี้โอลิบาก็ยังต้องใส่สูทและฉีดน้ำหอมถือดอกกุหลาบไปพบแฟนสาวของเขาหลังจากแต่งตัวอย่างหรูหราโอลิบาก็มาถึงหน้าเตียงของแฟนสาวแต่สิ่งที่ต้อนรับเขากลับเป็นขวดเหล้าที่ลอยมาแล้วก็ตามมาด้วยแจกันอีกใบอย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญกับการงองไร้เหตุผลของแฟนสาวชายคนนี้ที่สามารถฆ่าเสือด้วยมือเปล่ากลับไม่โกรธเลยแม้แต่น้อยเห็นเพียงโอลิบ้ากำลังจัดดอกไม้ที่กระจัดกระจายให้เข้าที่อีกครั้งแล้วอ้อนวอนขอให้แฟนสาวยกโทษให้ในที่สุดแฟนสาวก็ซาบซึ้งในความอ่อนโยนของโอลิบ้าในตอนนั้นเองแฟนสาวก็พูดกับโอลิบ้าว่าที่รักเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่รักจ๋า ฉันทนไม่ไหวแล้วคำพูดอ่อนโยนเพียงคำเดียวจากแฟนสาวทำให้โอลิบ้าเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังในทันทีต่างจากโอลิบ้าก่อนการประลองในตอนนี้ไคบันเพียงแค่กอดขวดไว้เงียบๆชายชราอยากรู้อย่างมากว่ามีอะไรอยู่ในขวดนั้นเมื่อเผชิญกับคำถามของชายชราไคบันกล่าวอย่างหนักแน่นว่าข้างในนั้นคือความกล้าหาญของเด็กคนหนึ่งที่ไม่หวั่นต่อพายุฝนและฟ้าร้องก่อนที่ไคบันจะมาถึงอเมริกาเด็กคนนี้เคยเป็นเด็กที่อ่อนแอที่สุดในหมู่บ้านในคืนที่พายุโหมกระหน่ำเขาอยู่เพียงลำพังยืนอยู่ที่ริมหน้าผาเพียงคนเดียวเพื่อรวบรวมความกล้าหาญและพลังให้กับไคบันวันแห่งการประลองมาถึงอย่างรวดเร็วทว่ามีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่เรือนจำและนักโทษทั้งหมดหายตัวไปเพราะในตอนนี้ทุกคนมารวมตัวกันที่ลานกว้างเพียงเพื่อเป็นพยานด้วยตาตัวเองในศึกครั้งยิ่งใหญ่นี้ท่ามกลางเสียงเชียร์ของผู้คนราชาโจรสลัดไคบันค่อยๆเดินไปยังใจกลางลานเขารับขวดแห่งความกล้าหาญจากมือของเพื่อนนักโทษดูเหมือนมีท่าทีของแม่ทัพผู้ครองโลกแต่สิ่งที่แตกต่างจากไคบันโดยสิ้นเชิงคือตอนนี้โอลิบากลับแบกเตียงขนาดใหญ่ไว้บนหลังนี่มันเป็นไปได้ยังไงช่างไม่น่าเชื่อเลย โอลิบาเขาแบกแฟนสาวมาด้วย นี่คือเตียงคู่ที่ใหญ่มากอย่างไม่น่าเชื่อโอลิบาแบกแฟนสาวมาร่วมประลองเห็นโอลิบาโยนเตียงขึ้นไปในอากาศอย่างแรงแล้วใช้มือทั้งสองรับเตียงไว้อย่างมั่นคงแต่เมื่อเตียงขนาดใหญ่ถูกวางลงในวินาทีนั้นนักโทษทุกคนต่างตกตะลึงจนพูดไม่ออกเพราะแฟนสาวของโอลิบากลับกลายเป็นสาวงามที่มีน้ำหนักถึง สองพัน ชั่งคำบรรยายนี้ไม่สามารถอธิบายรูปร่างของมารีได้อีกต่อไปแต่โอลิบากลับไม่สนใจสายตาแปลกๆของทุกคนยังคงชื่นชมความงามของแฟนสาวแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือการถ่มน้ำลายของมาเรียแต่โอลิบากลับไม่โกรธเลยแม้แต่น้อยเพราะเขาจะใช้ความแข็งแกร่งพิสูจน์ว่าใครคือหัวหน้าใหญ่ของเรือนจำแห่งนี้การประลองเริ่มต้นขึ้นอย่างรวดเร็วเห็นโอลิบาสูดลมหายใจลึกจากนั้นเขาออกแรงจนชุดสูทฉีกขาดแล้วเขาก็กระโดดขึ้นไปราวกับเทพเจ้าลงมาจากสวรรค์อย่างมั่นคงยืนอยู่กลางสนามประลองแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนตกตะลึงคือชุดสูทที่โอลิบาฉีกขาดยังคงตั้งอยู่ที่เดิมฉากนี้ราวกับการตบตาด้วยแผนล่อหลอกตอนนี้ทั้งสองคนเผชิญหน้ากันอีกครั้งราชาโจรสลัดผู้แข็งแกร่งที่สุดไคบันปะทะสัตว์ประหลาดกล้ามเนื้อโอลิบาใครกันที่จะคว้าชัยชนะในท้ายที่สุดเห็นไคบันค่อยๆเปิดขวดที่เด็กหนุ่มมอบให้เขาทันใดนั้นพลังมหาศาลก็พุ่งออกมาในขณะนี้ไคบันรู้สึกถึงพลังที่ไม่เคยมีมาก่อนทำให้เขามีความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับคลื่นลมที่โหมกระหน่ำท่ามกลางเสียงตะโกนของนักโทษกว่า สี่พัน คนการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการไคบันค่อยๆปลดผ้าโพกหัวออกอย่างช้าๆเขาเสนอให้มีการแข่งขันที่ใครปล่อยมือก่อนถือว่าแพ้ทั้งสองฝ่ายจับมุมผ้าโพกหัวไว้พร้อมกันจากนั้นใช้มืออีกข้างต่อยกันใครปล่อยมือก่อนถือว่าแพ้การแข่งขัน ทั้งสองคนมั่นใจในพลังการจับของตัวเองอย่างมาก ไคบันราชาโจรสลัดฝึกฝนภาวนานิ้วเดียวจนเชี่ยวชาญ ส่วนโอลิบ้าก็สามารถบิดตะปูรางรถไฟด้วยมือเปล่า ทั้งสองคนจับมุมผ้าโพกหัวไว้พร้อมกัน ไคบันเป็นฝ่ายเริ่มโจมตีก่อน เขาต่อยโอลิบ้าอย่างแรงจนลอยขึ้นไปบนฟ้า แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้น มือของโอลิบ้ายังคงจับผ้าโพกหัวไว้แน่น การโจมตีระดับนี้ยังไม่สามารถล้มโอลิบ้าได้ แต่ไคบันรู้ว่าหากโจมตีคางของคู่ต่อสู้อย่างต่อเนื่อง จะทำให้เขาสลบไปชั่วครู่ และปล่อยนิ้วที่จับผ้าโพกหัวโดยไม่รู้ตัว แต่ในขณะที่โอลิบ้ากำลังจะล้มลง ทุกคนกลับพบสิ่งที่น่าประหลาดใจ โอลิบ้ากลับใช้ท่าทางที่แปลกประหลาดอย่างมาก เพื่อทรงตัวให้มั่นคง ประธานาธิบดีไคบันเปลี่ยนมาใช้สองมือแล้ว คุณโอลิบ้ากลับเปลี่ยนมาใช้แค่นิ้วก้อย โอลิบ้าที่ลุกขึ้นใหม่เริ่มเยาะเย้ย ถ้าจับมือทั้งสองของไคบันที่ดูเหมือนจะระเบิด แต่ฉันกลับเปลี่ยนมาใช้วิธีจับด้วยนิ้วก้อย แต่เมื่อเผชิญกับการยั่วยุอย่างเปิดเผยของโอลิบ้า ไคบันกลับใจเย็นและดึงหนวดออกมาสองสามเส้น จากนั้นเขาก็หมุนหนวดให้เป็นเข็มยาวและบาง แล้วเป่าลมเบาๆ หนวดก็เจาะเข้าไปในดวงตาของโอลิบ้าเหมือนเข็มเหล็ก ในช่วงที่โอลิบาตาบอดชั่วคราว ไคบันพุ่งเข้ามาและกอดเอวของโอลิบ้าไว้ทันที จากนั้นเขาก็โยนขึ้นไปในอากาศอย่างแรง แต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าร่างกายของโอลิบ้าจะยืดหยุ่นขนาดนี้ หลังจากหมุนกลางอากาศสองรอบครึ่งเขาก็ลงมายืนอย่างมั่นคง แต่โอลิบ้าลงมองแล้วพบว่าตัวเอง เปลี่ยนเป็นการจับด้วยนิ้วทั้งห้าโดยไม่รู้ตัว โอลิบ้าโกรธจนหน้าดำคล้ำ แม้แต่แฟนสาวของเขายังคิดว่าเขานั้นน่าอายสุดๆ หลังจากได้ยินคำพูดของแฟนสาวโอลิบ้าแทบจะร้องไห้ แต่ไคบันจะไม่ปล่อยโอกาสดีๆแบบนี้ไป เขาเตะหน้าโอลิบ้าอย่างแรง เผชิญหน้ากับการโจมตีของไคบันที่เหมือนพายุบ้าคลั่ง ไม่นานโอลิบ้าก็ถูกโจมตีจนเลือดกระเด็น แต่ในขณะที่ไคบันกำลังโจมตีอย่างสนุกสนาน โอลิบ้าก็เรียกเขาให้หยุดทันที เขาให้ไคบันดูว่าเขาไม่ได้จับผ้าคลุมหัวเลย แต่คุณก็ยังล้มฉันไม่ได้ ในเมื่อเป็นแบบนี้ ไคบันก็ถือผ้าโพกหัวไว้ในมือ จากนั้นในสายตาที่ตกตะลึงของทุกคน ทั้งสองคนเริ่มต่อยกันอีกครั้ง ฉากนี้ทำให้อาชญากรหวาดกลัว อย่างไรก็ตามเบรดฟันเพียงถอนหายใจ สุดท้ายก็แค่แย่งผ้าเช็ดหน้า ตอนนี้โอลิบ้ากำลังสนุกกับการต่อสู้อย่างเต็มที่ ทั้งสองคนถึงกับวางผ้าเช็ดหน้าบนหลังมือ แต่ในขณะที่โอลิบาตั้งใจให้แฟนสาวได้เห็น ความเป็นชายของเขา ทันใดนั้นเขาก็เบิกตากว้าง ฉากตรงหน้าทำให้เขาระเบิดอารมณ์ทันที